ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนนะจ๊ะ ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลายนะจ๊ะ ต้องสบายสบาย อย่าไปตั้งใจจนเกินไป จะมองข้ามการปิดเปลือกตานะจ๊ะ ต้องพอดีพอดีนะ ปลือตานิดนิด อย่าไปบีบเปลือกตานะจ๊ะ ถ้าเราหลับตาเป็นเนี่ย ร่างกายมันจะผ่อนคลายไปเองเลย แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ในเรื่องราวของโลกภายนอก เรื่องคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ ภารกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวเนี่ย เราต้องปลดต้องปล่อยต้องวางจริงๆต้องทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งจริงๆ ทำใจให้เกลี้ยงเกลี้ยง เหมือนไม่เคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อนเลยนะ ใจมันต้องเกลี้ยงเกลี้ยงมันถึงจะกลับเข้าไปสู่ภายในได้ อย่างง่ายๆต้องฝึกบ่อยๆฝึกซ้ำๆจะได้เกิดความคุ้นเคยแล้วก็ชินไปในที่สุด ต้องปล่อยวาง เพราะว่า สิ่งเหล่านั้นตายแล้วก็เอาไปไม่ได้จริงๆ เป็นแค่เครื่องอาศัยชั่วคราว พึ่งพาซึ่งกันและกัน ชีวิตจริงๆของเราเนี่ยคือหยุดกันนิ่งเท่านั้น ที่เราเกิดมาแต่ละครั้งเนี่ย เพื่อ ทำใจให้หยุดให้นิ่ง แต่ชีวิต จำเป็นจะต้องมีปัจจัยสี่ เพื่อหล่อเลี้ยงสังขาร ประคับประคองสังขาร ให้เป็นอยู่ได้ เพื่อจะได้มาทำใจหยุดนิ่งเนี่ย เราก็มีเท่าที่จำเป็น เกินกว่านั้นก็เอามาสร้างบารมี เอาบุญ ติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า เปลี่ยนโลกิยทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ แล้วก็ต้องจับหลักของชีวิตให้ได้เนี่ยเกิดมาทำไมเนี่ย อะไรคือเป้าหมายของชีวิต เราก็จะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไร ตรงนี้สำคัญนะจ๊ะ โดยศึกษาต้นแบบคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ถ้าพูดถึงการมี สิ่งภายนอก ท่านมีมากกว่าเราเยอะแยะ แต่ท่านก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งเลย ทั้งๆที่ท่านมีมากกว่าเราเยอะแยะ ทั้งเรื่องรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขอำนาจวาสนาบริวารอะไรต่างๆ ในทางโลกโลก ที่ชาวโลกจะพึงมีเนี่ย ท่านมีมากกว่าใครเนี่ย แต่ก็ไม่อะไรอาวรณ์ในสิ่งเหล่านั้นเลยนะ กับปลีกวิเวก เพื่อมาทำใจหยุดนิ่งแสวงหา หนทางพ้นทุกข์ เพราะชีวิตเป็นทุกข์ ทุกข์ที่เราเห็นได้ชัดเจนก็ได้แก่ ทุกข์จากความแก่ ความเจ็บ ความตายเราก็เห็นของคนอื่นเขา เกิดแก่เจ็บตายนี่เราเห็นกัน การพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งไรไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเหล่านั้น มันเป็นความทุกข์ทรมานของชีวิตเท่านั้น เพราะนั้นจะดับทุกข์ได้นี่ ต้องปล่อยวาง อย่างน้อยค่อยๆปล่อยวางในช่วงที่ เราจะได้เจริญสมาธิภาวนาเนี่ย ฝึกหัดปล่อยวางทีละเล็กทีละน้อย ใจจะได้หยุดนิ่ง จะได้เข้าถึงเป้าหมายของชีวิต คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง ตรงนี้สำคัญทีเดียวละการทำพระนิพพานให้แจ้ง หนทางไปสู่พระนิพพานก็อยู่ในตัวเรา ซึ่งเราก็ได้ศึกษาเรียนรู้กันมาในระดับหนึ่งแล้ว ได้เริ่มต้นหยุดใจที่กลางกาย ใจต้องหยุดให้ได้ นิ่งให้ได้ หยุดแรกนี่สำคัญทีเดียว ฝึกใจหยุดแรกให้ได้ ซึ่งเราก็ต้องต่อสู้กับ เรื่องความฟุ้งนะเป็นหลัก ความง่วงความอะไรต่างๆเป็นเรื่องถัดๆมา แต่ความฟุ้ง เพราะจิตของเราเนี่ยมันคุ้นเคยกับการนึกคิด ในเรื่องภายนอก โลกภายนอก จะยากกับตรงนี้นิดหนึ่ง แต่ยากไม่มาก ยากพอสู้ สู้แล้วก็ไม่ยากแต่ต้อง รู้หลักวิชาเนี่ย เพราะนั้นการปล่อยวางนี่ช่วยได้เยอะ ฝึกให้ติดเป็นอุปนิสัย การผ่อนคลาย ร่างกายและจิตใจ และการนึกถึงสิ่งที่ทำให้ใจเราบริสุทธิ์สูงส่ง เช่นเรื่อง รัตนตรัย เรื่องพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ หรือง่ายที่สุดคือเรื่องบุญที่เราได้สั่งสมมา ได้เริ่มต้นจากบุญที่ เรานึกครั้งใดเป็นปลื้มปิติสุข ทุกครั้ง เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน เวลาเราอยู่ตามลำพังที่บ้านเนี่ยนะจ๊ะ นึกถึงเรื่องบุญ บุญอะไรก็ได้ที่เรานึกทีไรก็ปลื้มปีติสุข ทุกครั้งเลยนะ พอนึกภาพแล้วนั่นก็เกิดขึ้นใจเราก็จะผ่องใส บริสุทธิ์ พอใจผ่องใสมันก็จะ นิ่งตั้งมั่นอยู่ภายใน แล้วมันก็จะไปดึงดูดบุญทุกๆบุญที่เราทำผ่านมาเนี่ย ที่นึกได้บ้างนึกไม่ได้บ้างอะไรต่างๆนานานะ จนกระทั่งถึงบุญข้ามภพข้ามชาติ มันจะดึงดูด มาซ้อนเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นดวงบุญใสๆจะใส อย่างน้อยก็เหมือนน้ำ น้ำใสๆหรือใส เหมือนกระจกใสๆหรือใส เหมือนกับเพชร ใสๆเพชรที่ต้องแสงอะใสๆแต่วันเนียนตาละมุนใจเนี่ย จะใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว งามไม่มีทิฏฐิเลย จะสว่าง สว่างเหมือนพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านี้นะจ๊ะ ทั้งสว่างทั้งใส ที่ทำให้เราเบิกบานใจ มีความสุข คือกายมันจะเบา เหมือนจะเหาะจะลอยได้ ใจมันก็จะเบาละมุน นุ่มนวล สุขในระดับที่ไม่อยากได้อะไรเลยนะ ที่เป็นวัตถุภายนอกไม่อยากได้อะไรเลย อยากนิ่งๆนุ่มๆเฉยๆอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ย อยากนิ่งๆนุ่มๆเพราะความนิ่งอย่างเดียวและไม่อยากได้อะไรภายนอกนี่แหละ ทำให้ นิ่งนุ่มได้นานขึ้นใจก็จะหลุดจากกายหยาบ ไปสู่ที่โล่งๆว่างๆกลางอวกาศคล้ายๆอย่างนั้นนะจ๊ะ แต่มีดวงใสๆลอยอยู่ ยิ่งดูก็ยิ่งเพลิน ยิ่งมี ปีติสุข แต่เป็นสุขที่ไม่ได้ตื่นเต้นแบบชาวโลกเข้าใจ หรือที่เคยเจอ มันสุขแบบอิ่มอิ่ม เฉยๆอย่างนี้ ซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์ใหญ่ทีเดียว ว่าเฉยแล้วจะมีสุขได้อย่างไร แล้วมันมาคู่กันได้อย่างไรตรงนี้ล่ะจ้ะ ที่จินตนาการไม่ออกถ้าเข้าไปไม่ถึง ในจุดนี้ มันสุขเฉยๆจริงๆคือใจมันนิ่ง ภาษาธรรมะก็เรียกว่าอุเบกขาแล้วนะ มันจะเกลี้ยงเกลี้ยงกลางๆสุขกับอุเบกขาเนี่ย ทำให้ใจเรายิ่งนิ่งยิ่งนุ่มๆละมุนละไม นานขึ้น จนถึงจุดในระดับที่ ดวงที่เราเห็นห่างๆก็เคลื่อนเข้ามาใกล้ๆเหมือนเราไปเอง และดวงมาเอง คือเราก็เคลื่อนก็หาดวง โดยที่เราไม่รู้สึกตัวเลยและดวงก็เคลื่อนมาหาเรา ไปเองมาเองอย่างนั้นนะ ถ้าใจเราวางนิ่งถูกส่วนนะจ๊ะ วางเบาๆต้องเบาๆเดี๋ยวมันจะเคลื่อนเข้าไป เราไปเอง แล้วดวงมาเองนะ แล้วก็มาบรรจบกันคือ เราจะเข้าไปอยู่ในกลางดวงนั้นเลย ใส บริสุทธิ์ มีความสุขมากทีเดียว เนี่ยทำตรงเนี้ยให้คล่องเลยให้ชำนาญ ฝึกให้ซ้ำซ้ำซ้ำภาษาธรรมะเขาเรียกว่าภาวิตาพาหุลีกตา ทำบ่อยๆเนืองๆจนกระทั่งติดใจเลย ใจติดแน่น นิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล ให้รู้จักคำว่านุ่มนวล แล้วก็นิ่งแน่น แน่นที่ไม่ได้อึดอัดอ่ะนิ่งมันแน่นสนิท ติดกันไปเลยเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นดวงใสๆ กิ้งเกลี้ยง ความเบิกบานก็เกิดขึ้น พอเราคล่องเราชำนาญแล้วก็นิ่ง ฝึกซ้ำซ้ำซ้ำ มันก็จะผ่านขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆ เข้าไปถึงสิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟังมานั่นแหละ มันจะเคลื่อนเข้าไป ไปเองนะ หรือสิ่งนั้นเคลื่อนเข้ามา จนถึงจุดไปเองมาเองเนี่ย นิ่ง ความรู้สึกเราก็ยิ่ง หนาแน่นขึ้นที่ว่า อะไรๆมันก็ไม่อยากได้มันเฉยๆอ่ะ มันอยากอยู่ตรงนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นพระที่ท่านปลีกวิเวกไปตามป่าตามเขา ท่านนิ่งอย่างนี้อย่างเดียวนะ ท่านนิ่งอยู่ได้ มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุข คือธรรมดวงนี้เนี่ย ทำให้ท่านอยู่เป็นสุขในระดับไม่ต้องการอะไรอีกเลยเนี่ย อยู่ตามลำพังก็ได้ ทั้งๆที่เครื่องอำนวยความสะดวกก็ไม่พร้อม แต่ก็ไม่ได้คำนึงถึง ใจจะนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล นิ่งกันไปเรื่อยๆอยากศึกษาเรียนรู้เพิ่มขึ้น คือความรู้มันจะเพิ่มขึ้นไปเองเมื่อเรานิ่ง ที่เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญา เป็นความรู้ที่เกิดจากการเห็นแจ้ง ความรู้นี่ก็เรียกว่ารู้แจ้ง มันจะเห็นเป็นภาพ เช่นภาพดวงศีลดวงสมาธิ ดวงปัญญาดวงวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ที่เราได้ยินได้ฟัง มาบ่อยนะ จะเกิดขึ้น โดยการเห็นแจ้งเป็นดวงดวงธรรม มาพร้อมกับความสุข เป็นเครื่อง อยู่เป็นสุข คืออยู่ในดวงนี้แล้วก็จะเป็นสุข แล้วก็รู้แจ้งว่าดวงนี้เรียกว่าดวงศีล ทำไมถึงเรียกว่าดวงศีลแล้วก็ จะเข้าใจจะแจ่มแจ้ง เมื่อใจเราบริสุทธิ์ จากสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอน ตั้งแต่ให้เว้นจากการฆ่าอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม การพูดปด อะไรต่างๆเหล่านั้น การ เว้นจากการสูบการเสพสิ่งมึนเมานะ ก็จะเห็นดวงศีล ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นดวงศีลก็ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่ม ในระดับเป็นอธิศีล คือเป็นศีลที่ ยิ่งกว่าปกติ ที่เห็นได้เข้าถึงได้สัมผัสได้ แจ่มแจ้ง แล้วก็นำไปสู่พระนิพพาน ซึ่งเราก็จะเห็นดวงสมาธิดวงปัญญาวิมุตติมุตติญาณทัศนะ เห็นเองมันจะไปเอง ไปเองมาเอง เมื่อ ใจหยุดนิ่งแน่นอย่างนุ่มนวล หลังจากที่เรา ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งเนี่ย เราจะทำให้เราเข้าใจเพิ่มขึ้นดีว่า อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร คืออย่าไปผูกพันมากเกินไป เอาพอดีพอดี พอเป็นเครื่องอาศัย ถึงเวลาก็ทิ้งเลยตัดใจทิ้ง ใจก็จะได้นิ่งกลับเข้ามาสู่ภายใน ก็ต้องเคลื่อนกันไปถึงกายภายใน ไปเองนะ ไปถึง กายที่ อยู่ข้างใน เมื่อเราหลุดจากกายหยาบแล้ว จะเห็นตัวเองชัด ตั้งแต่เห็นห่างๆเห็นใกล้ๆกระทั่งกลืนเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย ก็จะเห็นเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยเข้าไปเรื่อยๆ ความเข้าใจก็จะเพิ่มขึ้นไป เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เป้าหมายของชีวิต ความหมายของชีวิตอะไรต่างๆเหล่านั้น เพิ่มขึ้น นี่มันจะนิ่งอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนไปถึงกายธรรมนั่นแหละ กายที่สำคัญที่สุด กายองค์พระใสๆสว่างสวยงามมาก เนี่ยต้องฝึกซ้ำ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  ทุกวันทุกคืนทั้งวันทั้งคืน ควบคู่การทำมาหากิน ถ้าเราฝึกบ่อยๆมันก็จะคล่อง คือแม้ข้างนอกเคลื่อนไหว แต่ข้างในมันก็หยุดนิ่ง เช่นถ้าเขาถึงองค์พระก็ จะเห็นองค์พระอยู่ภายใน แม้เราลืมตาทำ กิจวัตรอะไรต่างๆทำมาค้าขายก็ยังเห็นอยู่ ชัดมากบ้าง ชัดน้อยบ้าง หรือชัดตลอดบ้าง ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ชีวิตของเราก็ เป็นชีวิต สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ แม้ยังข้องเกี่ยวอยู่กับโลก แต่ก็ไม่ติดข้อง ไม่เหมือนปลาอยู่ในข้อง ใจจะมีที่พึ่งอยู่ภายใน ถึงเวลาเวลาเราปล่อยวางมันก็นิ่งวุบเข้าไปข้างใน องค์พระก็ชัดใส แจ่มกระจ่างทีเดียว พอถึงกายธรรมตรงนี้แหละ จะได้ศึกษาเรื่องราวความเป็นจริง ของชีวิตที่จริงแท้จริงๆนะมันคืออะไรเนี่ย จะได้แจ่มแจ้งกว่าทุกๆกายที่ผ่านมา เพราะมีธรรมจักขุ ที่เห็นได้รอบตัวทุกทิศทุกทางเลย มันน่าอัศจรรย์จริงๆมันจะแจ่มแจ้งทีเดียว อีกต้อง ฝึกให้ได้อย่างนี้เนี่ยฝึกไปเรื่อยๆเวลาที่เหลืออยู่นี่ลูกก็ลองฝึกดูนะจ๊ะ วางใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่างง่ายๆ ต้องง่ายๆทำง่ายมากก็ได้ง่ายมาก ทำยากมากมันก็ไม่ได้ได้ยากมาก ไม่ว่าจะเป็นโลกิยทรัพย์หรือว่าอริยทรัพย์ เพราะนั้นค่อยๆวางใจกันไปนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ๊ะ